รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
รางวัลที่ยิ่งใหญ่ จากการที่เราให้ มีคุณค่ามากมายและไม่หวังใดๆเพราะว่าสิ่งสะท้อนกลับมาช่างมีความหมาย โอ้ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ จากการที่เราให้ มีคุณค่ามากมายและไม่หวังใดๆเพราะว่าสิ่งสะท้อนกลับมาช่างมีความหมาย สิ่งนั้นคือความสุขใจ สิ่งนั้นคือความสุขใจ
สรรสร้างชุมชนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
หุย อร่อยมากเลยผู้ใหญ่ นี่เพิ่งเคยกินเลยนะครับเนี่ย
ชอบค่ะสวยงามทันสมัยเนอะ
กดแรงๆปั๊บปาดทีเดียวครับ สวยงามนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่ สอง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวแผนการยกระดับชุมชนร่วมกันนะครับ ระหว่างทีมผู้เชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาชุมชน นักออกแบบ และผู้คนในชุมชนนะครับ ร่วมกันจัดทำแผนการยกระดับชุมชน เพื่อทำให้ชุมชนนั้นสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราอยู่กันที่ชุมชนบ้านดอนตะโหนดตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับชุมชนแห่งวิถีเกษตรนะครับที่มีความโดดเด่นเรื่องข้าวนะครับ ชุมชนเล็กๆแห่งนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรติดตามชมได้ในสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่สองสัปดาห์นี้ครับ
เนินดินของท้องนาอันกว้างใหญ่ไกลสุดหูสุดตา คือสิ่งที่ชาวบ้านพากันเรียกว่า ดอน ซึ่งมีความหมายบ่งชี้ถึงระดับสูงต่ำ ความลาดชันของแนวดิน ที่มีความเป็นไปตามสภาพของพื้นที่นั่นเอง และเนินดินหรือดอนที่เห็นอยู่นี้ที่ในอดีตเคยเป็นแหล่งของต้นตาลตโนดก่อนถูกแปลสภาพเปลี่ยนเป็นท้องไร่ท้องนาเพื่อรองรับกับวิถีความเป็นอยู่ของผู้คนในปัจจุบัน และนั่นคือเรื่องราวของชุมชนที่มีชื่อว่าชุมชนบ้านดอนตะโหนด ตำบลโพทะเล อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีแห่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อทีมที่ปรึกษาที่ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการพัฒนาชุมชนและนักออกแบบลงพื้นที่เพื่อสัมผัสวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ในชุมชนแห่งนี้จะเกิดการจัดทำแผนยกระดับชุมชนไปสู่ความยั่งยืนได้อย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่นี่อยู่บ้านดอนตะโหนดของเราเป็นหมู่บ้านมีประมาณเจ็ดสิบครัวเรือนในแต่ละคุ้มบ้านเนี่ยเราคัดของดีภูมิปัญญาขึ้นมาหนึ่งอย่างบางคุ้มบ้านทำขนมเก่ง บางคุ้มบ้านทำของใช้เช่นไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยเราก็จัดเป็นของดีภูมิปัญญาขึ้นมาเป็นจุดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมกิจกรรมของหมู่บ้านนะครับ
ที่นี่ก็เป็นบ้านขนมไทยของแม่บุญชูนะคะเราเรียกที่นี่ว่ากายศาสตร์ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะป้าบุญชูเนี่ยทำครบวงจรเลยคือปลูกเองสีเองแล้วก็มาปรุงเป็นขนม
บ้านขนมไทยแม่บุญชู นับเป็นฐานกิจกรรมการเรียนรู้การทำขนมหวานที่เป็นภูมิปัญญาความอร่อยล้ำที่มีการสืบสานมาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นการสาธิตขั้นตอนการทำขนมกระยาสารทจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านดอนตะโหนดแห่งนี้ และการสาธิตขั้นตอนการทำขนมเม็ดขนุนไส้แฟงผลิตภัณฑ์ความอร่อยคู่ชุมชนและเป็นสินค้าต้นแบบที่สร้างเสริมรายได้ให้สมาชิกในชุมชนมาช้านาน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขนมไทยของป้าบุญชูจะอร่อยแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
ครับเมื่อกี้เราก็ได้ไปดูการทำขนมทั้งสองอย่างของบ้านดอนตะโหนดนะครับทีนี้พี่เปียกลองชิมเม็ดขนุนไส้ฟัก
หุย อร่อยมากเลยผู้ใหญ่นี่เพิ่งเคยกินเลยนะครับเนี่ย
ครับครับอันนี้อีกอย่างหนึ่งขนมกระยาศาสตร์
โอ้กรอบมากเลยผู้ใหญ่
อันนี้แหละครับคือผลิตภัณฑ์ดีเด่นของบ้านดอนตะโหนดที่ว่าเวลาใครมาเยี่ยมชมหมู่บ้านก็จะซื้อขนมกระยาศาสตร์กับขนมไส้ฟักเนี่ยไปฝากเยี่ยมสุดยอดครับ
สุดยอดเลยครับ
และอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่ถูกเก็บรักษามาอย่างยาวนานนั่นก็คือฐานเรียนรู้การสาธิตการทำไม้กวาดทางมะพร้าวภูมิปัญญาดั้งเดิมที่สร้างงานสร้างรายได้เพิ่มให้กับสมาชิกในชุมชน
อันนี้ก็คือบ้านลุงสุชาติแตงโมนะคะก็มีความชำนาญในเรื่องของการใช้วัตถุดิบซึ่งเป็นก้านมะพร้าวที่เราหาได้เองในบ้านเนี่ยนะคะเอามาทำเป็นไม้กวาดก้านมะพร้าวโดยใช้ลวดซึ่งมีความพิเศษจากที่อื่นจะดึงจากยางรถยนต์นะคะความคงทนมันจะดีและก็พิเศษกว่าลวดในท้องตลาด
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะอ่าที่นี่ก็คือบ้านของลุงวันเพ็ญมาไวนะคะ
ที่นี่เรียกว่าอะไรครับคุณลุงครับ
ลุงมาเนี่ย
อันนี้คุ้มที่ห้าคุ้มสมุนไพรครับ
สวนสมุนไพร สวนพันธุ์พืชไม้ต่างๆที่เปลี่ยนจากสถานที่ว่างเปล่าให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสรรพคุณต่างๆที่ได้จากพันธุ์พืชสมุนไพร อีกหนึ่งไฮไลท์ในกิจกรรมท่องเที่ยววิถีท้องนาแห่งนี้ครับ
วัดที่เรามานี่เป็นเป็นวัด
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็คือหลวงพ่อพระนอนจักรีศรีซึ่งเป็นพระนอนองค์ใหญ่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาสมัยโบราณนั่นนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนเข้ามามาปิดทองสักการะ
นอกจากนี้ชุมชนบ้านดอนตะโหนดยังมีฐานเรียนรู้การทำอาหารอย่างตำรับความอร่อยแบบท้องนาที่ถูกยกย่องว่ามีความเลิศรสที่สุดอย่างการทำเมนูแกงขี้เหล็กที่มีความโดดเด่นจากพริกแกงที่ทำขึ้นเอง และการจับจ่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนติดไม้ติดมือเป็นของฝาก อย่างการชมตลาดชุมชนบ้านดอนตะโนด และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือการซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่ของดีมีคุณภาพบ้านดอนตะโนด
อยากให้ช่วยพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านที่ทำขนมหวานข้าวสารข้าวกล้องต่างๆเนี่ยให้มีแพ็กเกจที่น่าสนใจขึ้น ส่วนที่สองเราอยากให้ทางโครงการเนี่ยได้จัดทำเป็นป้ายบอกทางป้ายบอกสถานที่เพื่อเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมและจะได้เป็นที่สังเกตแล้วก็เข้าไปที่จุดเรียนรู้ต่างๆได้ได้ง่ายขึ้น
เดี๋ยวพักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาชมการจัดทำแผนยกระดับชุมชนร่วมกันนะครับระหว่างทีมที่ปรึกษาซึ่งประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาชุมชนนักออกแบบและผู้คนในชุมชนกับรายการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่สองสักครู่เดียวครับ
สิ่งนั้นคือความสุขใจ
สรรสร้างชุมชนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
กลับมาพบกับรายการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่สองครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับกับการสรรสร้างแผนการยกระดับชุมชนร่วมกันระหว่างทีมที่ปรึกษาที่ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาชุมชนนักออกแบบและผู้คนในชุมชนบ้านดอนตะโนดแห่งนี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลยครับ
หลังจากการลงพื้นที่ เพื่อสัมผัสวิถีชีวิต อัตลักษณ์ ไปจนถึงสินค้าและบริการของชุมชน ในชุมชนบ้านดอนตะโนดตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจากโจทย์ที่ได้และข้อมูลที่มีจะนำไปสู่การจัดทำแผนยกระดับชุมชนไปสู่ความยั่งยืนได้อย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับ
ชุมชนของดอนตะโนดเนี่ย จะแบ่งเป็นคุ้มนะครับเป็นเก้าคุ้มแต่ละคุ้มเนี่ยจะโดดเด่นแต่ละด้านนะครับแตกต่างกันนะครับในชุมชนเนี่ยจะเน้นในเรื่องทำเกษตรนะครับ การออกแบบโลโก้บ้านดอนตะโหนดนะครับมันจะมีเวกเตอร์นะครับที่มันมีรูปชาวนากำลังทำนาอยู่เนี่ยก็บ่งบอกถึงว่าชุมชนเนี่ยทำเกษตร ก็เราเน้นสีสันนะครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับข้าวสุญญากาศโดยการใช้เวกเตอร์รูปข้าวนะครับมาเป็นองค์ประกอบในการทำแท็ก ข้าวไรเบอรี่เนี่ยมันจะมีเวกเตอร์บรรยากาศของชุมชนนะครับก็จะมีต้นตาลมีควายไถนาก็จะมีพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ สำหรับ กายศาสตร์นะครับเราได้พัฒนาโดยการใช้ถุงบรรจุภัณฑ์แบบใหม่นะครับโชว์ผลิตภัณฑ์ รูปแบบสติกเกอร์นะครับและลวดลายเนี่ยจะเป็นรูปของแม่ชู เม็ดขนุนไส้ฟักนะครับเราจะใช้กล่องกระดาษติดแท็กด้านบนโดยหุ้มพลาสติกอีกทีหนึ่ง ส่วนสีสันในการออกแบบแท็กก็จะเน้นโทนเขียวนะครับธรรมชาติแล้วก็มีรูปแม่ชูอยู่ในนั้นด้วยนะครับ การออกแบบระบบป้ายนะครับเราจะเน้นรูปภาพจริงไว้ด้านบนส่วนด้านล่างจะเป็นข้อมูลหรือว่าประวัติของสถานที่นั้นๆ สีน้ำเงินเนี่ยบ่งบอกถึงความเข้มแข็งของชุมชนส่วนสีเหลืองเนี่ย บ่งบอกถึงความเหลืองอร่ามของข้าวที่ที่ชุมชนทำการออกแบบลายเสื้อกับลายถุงผ้าเนี่ยเราเน้น ก็คือสีเขียว ส่วนลวดลายเสื้อนะครับแม้กระทั่งลวดลายกระเป๋าเนี่ยเราได้แกะอิริยาบถของคนในชุมชนเนี่ยมาทำเป็นเวกเตอร์
โลโก้ชุมชนที่โครงการออกแบบให้นะครับชาวบ้านลงความเห็นว่าสวยงามมันมองดูเป็นศิลปะ
ชอบค่ะ เพราะว่าเดิมของหมู่บ้านเป็นแผ่นกระดาษใบเดียว <laughs> ออกแบบง่ายๆ ตามภาษาเราแต่มาณตอนนี้สวยงามทันสมัยเนาะเป็นช่องทางที่ทำให้มูลค่าเพิ่มได้ด้วยนะในการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์เพิ่มจากเดิม
ช่วงหน้าไปดูกันว่า เมื่อสมาชิกในชุมชนบ้านดอนตะโหนดแห่งนี้ ได้รับการพัฒนาทักษะให้สามารถผลิตผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ได้เองนั้น ผลงานที่ได้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวกลับมาดูพร้อมกันครับ
เดี๋ยวพักสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเรามาชมการพัฒนาทักษะของผู้คนในชุมชนที่มีชื่อว่าชุมชนบ้านดอนตะโหนดแห่งนี้ ว่าเขาจะสามารถนำทักษะไปต่อยอดเพื่อพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนได้อย่างไรในสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่สอง สักครู่เดี๋ยวครับ
สิ่งนั้นคือความสุขใจ
สรรสร้างชุมชนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้เวลามาชมช่วงสำคัญของรายการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุมชนแห่งนี้จะพัฒนาทักษะจนสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลยครับ
หลังจากการลงพื้นที่ชุมชนบ้านดอนตะโหนด ตำบลโพทะเล อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี จนเกิดเป็นแผนยกระดับชุมชนไปสู่ความยั่งยืนกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมื่อสมาชิกในชุมชนได้รับการพัฒนาทักษะให้สามารถผลิตผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ได้เองนั้น ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ไปชมพร้อมกันครับ
ขอขอบคุณนะครับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จัดโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนเป็นปีที่สองนะครับซึ่งก็ทำโครงการมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ในวันนี้ทางโครงการเนี่ยจะได้นำผลิตภัณฑ์แล้วก็ความรู้ทักษะต่างๆมาพัฒนาให้กับพวกเรานะครับ
เราจะมาสอนวิธีการแพ็กเกจนะครับอันดับแรกนะครับเราจะติดซองใส่ข้าว แกะกาวสองหน้าตัวนี้นะครับ มีด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มีช่องไฟซ้ายขวาให้พอดีและสวยงาม ดึงให้ตึงล็อกเลยครับ สวยงามนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองก็คือเอาเม็ดขนุนใส่บรรจุภัณฑ์แล้วติดสติกเกอร์ครับ อ่าแม่สวมเข้าไปเลยครับสวมไปเลยดันเข้าไปนะครับ พื้นที่สีครีมเนี่ยมันถึงหน้ากล่องพอดีช่องไฟสองข้างเนี่ยให้มันเท่ากัน ผลิตภัณฑ์ตัวที่สามนะครับข้าวกายศาสตร์นะครับ พับลงอย่างนี้ปั๊บ สอดเข้าตรงนี้นะครับเนี่ยครับ สติ๊กเกอร์มีหน้าและหลังตัวโลโก้เนี่ยจะต้องอยู่ปลายพลาสติก มัด ให้มันชิดที่สุดอย่ามัดยาวนะครับ ลำดับต่อไปเราจะสอนขั้นตอนการสกรีน เห็นเครื่องหมายบวกที่เขาทำไว้ไหมต้องให้มันอยู่ center กดแรงๆปั๊บปาดทีเดียวครับ
สิ่งต่างๆที่โครงการนี้มอบไว้ให้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับหมู่บ้านในอนาคตทั้งในเรื่องของตัวสินค้านะครับ ตัวของที่ระลึก ตัวความรู้ที่ทางทีมงานของหมู่บ้านเนี่ยจะได้เอาไว้ขายสินค้าออนไลน์นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเพิ่มรายได้ให้กับ กลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้มีการจำหน่ายสินค้าให้ได้มากขึ้นครับก็ขอบคุณแล้วก็ภูมิใจนะครับที่ได้มีส่วนร่วมกับโครงการนี้นะครับ
สื่อต่างๆแผ่นพับพวกบรรจุภัณฑ์ป้ายบอกทางป้ายแผนที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างมากเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
และทั้งหมดคือเรื่องราวผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการจัดทำแผนยกระดับชุมชนในชุมชนบ้านดอนตะโหนด ตำบลโพทะเล อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี สู่เป้าหมายเพื่อการพัฒนาศักยภาพ การสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และเกิดความภาคภูมิใจในวิถีท้องถิ่นของตนเอง กับโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่สอง ครั้งนี้ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ แห่งนี้กับรายการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่สองสำหรับวันนี้ผมปีเตอร์หลุยส์แมลชีลาไปก่อน
มากมาย
สวัสดีครับ
และไม่หวังใดๆเพราะว่าสิ่งสะท้อนกลับมาช่างมีความหมาย โอ้ รางวัลที่ยิ่งใหญ่
คนไทยยวนเนี่ยเรานุ่งผ้าทอลายขวาง
จากการที่เราให้ มีคุณค่ามากมายและไม่หวังใดๆเพราะว่าสิ่งสะท้อนกลับมาช่างมีความหมา
จะยากขึ้นไปอีกก็คือผ้าสี่ตะกอ นะคะก็หวังว่าจะได้การพัฒนาผลิตภัณฑ์แผ่นพับป้ายโฆษณาโลโก้ต่างๆนะคะ
ย สิ่งนั้นคือความสุขใจ
สรรสร้างชุมชนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สิ่งนั้นคือความสุขใจ
Amarin Tiwi.